อันไหนครับ
เออ
อันไหนครับ
นี่ไง
ไหนขอดูชื่อก่อน
อาวันโตสลัด
อัลบาโตซอรัส
อันนี้อะไร
ไหนเทอริซิโนซอรัสใช่ไหม
อันนี้อะไร
ค่ะอะไรนะ
ทาโนซอรัส
คาโนทอรัส
อันนี้ทาเวโนซอรัสอีปังเรส
Rex Rex
มันตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยอะ
โอ้ย น้ำหกได้ไง
ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยอะ
ครับ
กัน
มาดิ มา
นี่มือขอพับ
ขึ้นมาขึ้นมา
พับหน่อย
ขึ้นมาสิ
พับหน่อย พับคอย
พับ <laughs> พับ
พับ
พับข่อยอะไรล่ะ
ได้
พับหน่อย พับข่อย เอ้าเอาตีจ้ะไหนจิบจิบจิบจิงไงนะจิบจิบจิงไงนะจิบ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 จิงไงนะ
แล้วนกของผ้านี่หนังใหญ่มาก
พี่ปื้มอะชอบห่มผ้าให้น้อง น้องมันไม่อยากห่ม พี่ปื้มจะห่มทำไม
เอา วินีโนซอร์
น้องมันไม่อยากห่มหรอก พี่ปื้ม พี่ปื้มตัวไดโนเสาร์ที่มันบินได้อะมันชื่ออะไรนะ
คาเวนูด
เทอราโนดอน แล้วโครงกระดูกไดโนเสาร์ล่ะ
ใจสัวแก้วเท
Dinosaur skeleton เอาตีตีเป็นไร
แล้วทาเวโนซอรัสเดิน
ฮะ
ทาเวโนซอรัส
แล้วแล้วตัวนี้ชื่ออะไร ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยชื่ออะไร
จิงกลาวารัส
กิงกะโลซอรัส กิงกะโลซอรัส
อันนี้
อ้วนๆกลมๆ
แรกเกซอรัส
ฮะ
อันนี้คือทาเวโนซอรัส
เทอราโนซอรัส พี่ปื้ม
แล้ว ข้อบอกคาโนทอรัสนะ
ฮะ
ข้อบอกคาโนทอรัส
พ่อปอคือคาโนทอรัสเหรอ
คาโนทอรัสต้องมีเขาด้วย
หรอ มันไม่ใช่เขานะ มันคือโหนกแก้ม
คาโนทอรัส
ใช่ไหม มีโหนกแก้ม
ดิงดิง
ใช่ไหม
ทวิดิโนซอรัส
ฮะ
วิดิโนซอรัส
แม่ชอบชื่อตัวเนี่ย คาอะไรนะ Archaeopteryx
อาร์คิออกโต
ใช่ แม่ชอบตัวนั้น